เตรียมเตรียมใจอยู่ สั่นสั่น เออ รักช้างมาก สวัสดีครับพบกับเราช่อง Elephant Thailand อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ เมื่อกี้ถ่าย ช้างงาเสร็จ นี่ที่เจ้า ทองคำ ทองคำตกมัน ไปดู ช้างตัวเมีย ลงรถ เขาบอกว่ามีงานเมียโมหูดอกยังไงได้ไหม ช้างง่าอย่างไรโตเขาบ่ได้ไปถ่าย อดดูช้างงานะครับพี่น้อง ย่านยังหมา อะไรดิ สั่นหน่อยนะฮะ จะลงแล้ว เนี่ยตื่น บอกแซ่บไหมน้ำเนี่ย เอาบอกแซ่บไหมน้ำเนี่ย
โอ้เอาไปก่อนเอาไปก่อนใจเย็นใจเย็น ขั้นตอนต่อไป
อันนี้พี่แซมนะครับ <laughs> ผู้ใกล้ชิดกับแซมสั้น
เดี๋ยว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  เฮ้ย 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 เฮ้ยน้องมาไว้ตั้งใจเย็นในร่างของพี่
รักช้างมากกว่าเมียนะครับเขาว่า โอ้ อีกตัวเลยวะ ไล่สวยไล่สวย ลายสวย อันนี้เขา เตรียมเตรียมใจอยู่ สั่นสั่น เออ รักช้างมากช้างมากกว่าเมีย เมีย ถ้าภาษาสวยเรียกว่าแอจิบอ แอจิบอเลย เอาเมียไปทิ้ง ผู้หางสวยมาก เดี๋ยวจะถามซื้อหางเขา เอาไปทำแหวนก่อน ครับ จะแหวนช้างกระทักเข้ามานะครับ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหางยีราฟเขาควายแน่นอน บางคนว่าเอ๊ะหางยีราฟทำได้เหรอ มันมีนะครับ มันมี มีทุกอย่างแหละ ทุกอย่างมีของแท้มีของปลอมครับ ช้างตัวเนี้ยแต่ก่อนเขาออกลูกใหม่ๆผมก็อยู่นะคอกตรงนี้ เขาไม่ค่อยรักลูกเท่าไหร่ เขาจะอะไรล่ะ เขาชอบตีลูก ก็เหมือนมนุษย์นะครับ มีทั้งคนที่รักและไม่รัก น้ำร้อน ต้มน้ำไว้ งอน งอน มีขนายด้วย ขนาย ขนายน่ารัก นี่เขาร้อนเขางอน เห็นกล้วย หันยังไว้เลยเห็นกล้วย ล้างครับ เขาเย็นก่อน สร้างลายป่ะครับ
สามสิบตัว
อาชีพโต
แห่ก็แห่ปวดดอก แห่แต่เก้าโมง
แห่แต่เก้าโมงหอดบ่ายนะ
กำลังเลี้ยวกำลังกลับมาเลย
โอ้ คักก็งานสร้างตัวนี้
ปะปะปะเมื่อ แล้วรอสันให้หลวงพ่อสันเพลแล้วค่อยนี่นะเฮ้ย
อ๋อ
ปะปะ ขีดไปเลยที่ห่อนไปเลยล่ะ เอ้า แน่แน่ ตอนเขาให้ตาถึงกินนี่สั่นคือบ่กินละ
ตัดให้กินบ่กิน
ห่อนไปที่กินดีแท้ ปวดสีร่มกับว่าเนี่ยห้องก่อนเว้ย
ดมขี้
แต่มา แต่มา
ดมขี้ตัวเอง
โอ้ย
โซ่ไว้นะครับ เรียบร้อย ต้องอ่อนใจนะครับนี่ก็เป็น นักโยนเบตองเหมือนกัน แม่นมากนะครับ ขี่รถ มาเนี่ยต้องระวังรถเราทีดี นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของ ควานช้าง เบิ่งมวย ครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับ ถ้าสนใจแหวนหางช้าง ของขลังจากช้างก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ช่อง อ่าทางเพจของเรา ลิงก์ที่ใต้วิดีโอ ครับแหวนหางช้างปอกห้าปอกเก้า ครับ หรือท่านสนใจวัตถุมงคลต่างๆช้างก็สามารถทักเข้ามาได้ครับ นี่ดมละดมละ โชว์ขนายโชว์งานหน่อย นี่ก็เป็นปุ๋ย เอาไว้ใส่นา โอ้โยน ต้องบังเสานะครับ เพราะเขาโยนมา อันนี้เป็นลายนะ ข้างหน้าเป็นลาย ปิ้ว ไงง่องเลย โอ้โห อือหือ เดี๋ยวนี้กันครับพี่น้อง